ซ้อมดับเพลิงคอนโดแอสปายปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดค่ะ นี่คือถังดับเพลิงนะคะที่มีประจำอยู่ทุกชั้นนะคะ สภาพของห้องคอนโดนะคะ ห้องที่อยู่เนี่ยก็จะมี ใกล้กับทางบันไดหนีไฟนะคะ เมื่อกริ่งสัญญาณเพลิงไหม้ดังขึ้นนะคะ ลูกบ้านทุกคนนะคะจะต้อง รีบนะคะไปที่บันไดหนีไฟนะคะ เพราะว่าหลังตัวประตูทางบันไดหนีไฟเนี่ยสามารถกันไฟได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ประมาณชั่วโมงนะคะ แล้วก็กระแสไฟฟ้าของทุกส่วนของ คอนโดเนี่ยจะถูกตัดลงนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทางลิฟต์เนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะคะ แล้วไม่ปลอดภัยนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดลิฟต์ค้างนะคะ เนี่ยคือ หญิงนะวิ่งลงมาจากชั้น ห้านะคะ แล้วก็จะไปยังที่จุดรวมพลนะคะ โดยมี หัวหน้าของนิตินะคะ รอเป็น สตาฟรอเช็คชื่อจำนวนลูกบ้านอยู่นะคะ กรณีเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ ที่มีลงมาเบื้องต้นแล้วก็จะมีพี่ๆของรปภแม่บ้านนะคะ ที่เข้ามาร่วมซ้อม ดับเพลิงกันด้วยนะคะ มีรถ ดับเพลิงของเจ้าหน้าที่มานะคะ <laughs>
หรือหรือยังไงนิดเดียวก็ช่างขอให้ใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นนะครับเพราะอะไรฮะเพราะอุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย เราได้เร็วที่สุดนะครับถ้าเรามีถังดับเพลิง เจอเหตุเพลิงไหม้เอาถังดับเพลิงเข้าไปฉีดระงับระงับได้แน่นอนนะครับนะ
นี่ต้องให้คนนี้
เดี๋ยวให้ น้องเขา
หลักการใช้หลักดึงกดปลดสายนะคะนี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามแนะนำให้เข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะแล้วค่อยกดค่ะ